สัญญาน้ำมันดิบ West Texas Intermediate หรือ Light Sweet Crude งวดส่งมอบเดือนตุลาคม ลดลง 2.94 ดอลลาร์ ปิดที่ 86.61 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ด้านเบรนท์ทะเลเหนือลอนดอน งวดส่งมอบเดือนพฤศจิกายน ลดลง 3.28 ดอลลาร์ ปิดที่ 92.36 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ด้านภาคโรงงานของเอเชียดำดิ่งลงในเดือนสิงหาคม ท่ามกลางข้อจำกัดโควิด-19 เป็นศูนย์ของจีน และแรงกดดันทางราคาที่ยังก่อความเจ็บปวดแก่ภาคธุรกิจจากผลสำรวจที่เผยแพร่ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ส่งผลให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของภูมิภาคแห่งนี้อยู่ในขั้นมืดมัวเซินเจิ้นศูนย์กลางทางเทคโนโลยีทางภาคใต้ของจีน ยกระดับจำกัดโควิด-19 ในขณะที่เคสผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กิจกรรมขนาดใหญ่และกิจกรรมบันเทิงในร่มถูกระงับเป็นเวลา 3 วันในเป่าอัน เขตที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดของเมืองแห่งนี้ ด้านตลาดหุ้นสหรัฐปิดผสมผสานโดย S&P 500 ฟื้นตัวกลับขึ้นมาปิดบวกในช่วงท้ายของการซื้อขายวันพฤหัสบดี นักลงทุนจับตารายงานอันสำคัญของตลาดแรงงานที่มีกำหนดเผยแพร่ในวันศุกร์ดาวโจนส์เพิ่มขึ้น 145.99 จุด หรือ 0.46% ปิดที่ 31,656.42 จุด S&P เพิ่มขึ้น 11.85 จุด หรือ 0.3% ปิดที่ 3,966.85 จุด NASDAQ ลดลง 31.08 จุด หรือ 0.26% ปิดที่ 11,785.13 จุด ตลาดเคลื่อนไหวในแดนลบเกือบตลอดทั้งวัน หลังจากข้อมูลพบจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการคนว่างงานรายสัปดาห์ในสหรัฐลดลงมากกว่าที่คาดหมาย สู่ระดับต่ำสุดในรอบ 2 เดือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และยอดปลดคนงานลดลง เวลานี้นักลงทุนจับตาไปที่ข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตรรายเดือนที่มีกำหนดเผยแพร่ในวันศุกร์สำหรับหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับความแข็งแรงของตลาดแรงงาน ส่วนราคาทองคำปรับลดในวันพฤหัสบดีแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 6 สัปดาห์ หลังดอลลาร์แข็งค่าขึ้น โดยราคาทองคำโคเม็กซ์งวดส่งมอบเดือนธันวาคมลดลง 16.9 ดอลลาร์ปิดที่ 1,709.3 ดอลลาร์ต่อออนซ์